ฟิลิปปินส์สบถคำหยาบไล่จีน จี้ถอนเรือประมงออกจากทะเลจีนใต้ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุดโตในรายการ Big War ผ่าโลก วันนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์กันนะครับคุณผู้ชม ผลประโยชน์เข้าทางสหรัฐแทรกแซงดูเตเต้เล่นบทกร้าวแม้จีนเป็นมิตรที่ดีแต่อธิปไตยของชาติต้องมาก่อนขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศสบถคำหยาบขับไล่เรือประมงจีนให้พ้นน่านน้ำตอนนี้ครับมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีนตอนนี้ครับรัฐบาลมะนิลายังคงเรียกร้องให้เรือประมงของจีนออกจากพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ให้หมดแม้ส่วนใหญ่จะแล่นออกไปแล้วแต่การกล่าวคำสบถครั้งล่าสุดของรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์ทำให้จีนต้องออกอาการเตือนขอให้รักษามารยาททางการทูตระหว่างประเทศบ้างในฐานะมิตรที่ดีสามารถเจรจากันได้ทุกเรื่องขณะที่ประธานาธิบดีดูเตเต้ย้ำอธิปไตยสำคัญต้องมาก่อนพร้อมรับวัคซีนซิโนแวคจากจีนและฉีดประเดิมเป็นคนแรกปรากฏการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าจุดเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างมิตรประเทศทั้งสองโดยเฉพาะเรื่องพื้นที่ทับซ้อนพิพาททางทะเลจีนใต้ที่สหรัฐและพันธมิตรควอดใช้เป็นจุดแตกหักของอาเซียนกับจีนแล้วแทรกแซงเข้ามาในภูมิภาคนี้เพื่อเป้าหมายต้านจีนอย่างเปิดเผยต้องจับตาดูครับเรื่องฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์ที่ถูกจำกัดบทบาทลงในช่วงนี้จะถูกรื้อฟื้นกลับมาอีกครั้งหรือไม่คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเมื่อสหรัฐเดินหน้าปักหมุดเอเชียแปซิฟิกอย่างเต็มที่เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ว่านายทีโอโดโร ล็อกซินจูเนียร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฟิลิปปินส์ทวิตข้อความบนทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นภาษาอังกฤษและสบถคำหยาบร่วมด้วยเกี่ยวกับการที่ยังคงมีเรือประมงของจีนจำนวนหนึ่งปักหลักอยู่บริเวณแนวปะการังวิสซันใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้กองเรือฟิลิปปินส์เพิ่มจำนวนเรือลาดตระเวนเพื่อปกป้องอธิปไตยทางทะเลในภาคตะวันตกของฟิลิปปินส์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลมะนิลาจะทำอย่างไรกับเรือประมงของจีนที่ยังคงปักหลักอยู่นอกจากนี้ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วมีเรือหน่วยยามฝั่งของจีนจำนวนหนึ่งแล่นเข้ามาบริเวณสันดอนสกาโบโรและยังคงลอยลำอยู่จนถึงปัจจุบันรัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์เป็นคนพูดจาผานขวาซากเป็นครั้งคราวทวิตข้อความเพื่อกดดันให้กองเรือนับร้อยของจีนออกไปจากพื้นที่น่านน้ำซึ่งฟิลิปปินส์เรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ อี อี แซด อาณาเขตรัศมี สองร้อย ไมล์ทะเลจากชายฝั่งและในวันเดียวกันแถลงการกระทรวงต่างประเทศฟิลิปปินส์กล่าวหากองเรือชายฝั่งของจีนว่าพยายามปิดกั้นขัดขวางการซ้อมรบและการสื่อสารตอบโต้ทางวิทยุกับกองเรือชายฝั่งฟิลิปปินส์ ขณะที่สถานทูตจีนประจำกรุงมะนิลาไม่ได้ออกมาให้ความเห็นกับทวิตเตอร์เดือดดังกล่าว เมื่อสัปดาห์ก่อนประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้แห่งฟิลิปปินส์ยืนยันว่าจีนนั้นเป็นมิตรที่ดี แต่มีหลายสิ่งที่ฟิลิปปินส์ไม่อาจประนีประนอมกับจีนได้สำหรับดูเตเต้เองนั้นพยายามที่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนไว้ เพื่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการลงทุนเงินกู้ และความช่วยเหลือด้านอื่นๆ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ปฏิกิริยาล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศจีน ได้ออกคำแถลงขอให้ฟิลิปปินส์รักษามารยาทและเลี่ยงการใช้ไมโครโฟนทางการทูต microphone diplomacy กรณีที่นายเทียโดร ล็อกซิน รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวิตข้อความด้วยคำหยาบคาย ในการประท้วงที่กองเรือจีนหลายร้อยลำลุกเข้ามาในน่านน้ำเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้แถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศจีนเรียกร้องให้ฟิลิปปินส์เคารพอธิปไตยและขอบเขตอำนาจของจีน และให้ยุติการกระทำใดๆ ที่จะเป็นการทำให้สถานการณ์นั้นยุ่งยากซับซ้อน ข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไมโครโฟนทางการทูตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ หากจะมีแต่ทำลายความไว้วางใจซึ่งกันและกันไปก็เท่านั้น หวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในฟิลิปปินส์จะปฏิบัติด้วยมารยาทพื้นฐานและสถานะของผู้นั้นขณะกล่าวให้ความเห็นกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าจีนได้ทำงานร่วมกับฟิลิปปินส์เสมอมา และยังจะคงทำงานต่อไปในการแก้ไขความแตกต่าง และส่งเสริมความร่วมมือกันโดยผ่านการปรึกษาหารือฉันมิตร ด้านนายร็อกซินออกมาทวีตข้อความในวันเดียวกันว่าตนไม่ขอให้การยั่วยุครั้งล่าสุดเป็นข้ออ้าง แต่หากนายหวังอี้ติดตามทวิตเตอร์ของตนก็เสียใจที่ไปทำลายความรู้สึกของเขา แต่เขาเป็นคนเดียวเป็นข้อความที่นายล็อกซินส่งตรงถึงนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีน ขณะที่ฟิลิปปินส์และจีนมีประเด็นความขัดแย้งคุกรุ่นในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนและฟิลิปปินส์ต่างเป็นหนึ่งชาติที่อ้างสิทธิอธิปไตยที่ทับซ้อนกันอยู่ คุณผู้ชมครับเราคงยังต้องมาติดตามต่อครับว่าปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์นั้นมันจะส่งผลประทุเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาหรือไม่ แล้วสหรัฐครับที่คอยสอดส่องว่าจะแทรกแซงตรงไหนได้บ้างเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการเมืองการทหารระหว่างประเทศได้ต่อในรายการ Big War ผ่าโลก สวัสดีครับ